สำหรับแฟนๆ The Only One กันทุกคนนะครับผมล่าสุดณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ทาง Account IG ของเบนจามินทาง หรือพี่จิงเทียนของเรานะครับผมก็ได้ประกาศมาแล้วว่าเราจะมีแฟนมิทติ้งของเรื่อง The Only One เนี่ยที่กรุงเทพกันนะครับผมในวันที่ 19 เมษายน 2568 ก็คือปีนี้แหละหลังสงกรานต์เลยคือโอ้โห เฮ้ย ใครสนใจอยากเจอนักแสดงมาตามกันได้นะครับ โดยงานจะจัดขึ้นที่ตึก King Power ชั้น 3 ณ ห้องอักษราเธียเตอร์นะครับผม แต่ว่าบัตรจะจำหน่ายทาง เขาอ่านว่าอะไรนะเวยเตียนป้ามันดูแบบเป็นชื่อ ticket platform ของจีนนะครับผม พอเราเข้าไปดูแล้วนะ ก็จะเห็นว่าเขาอะจัดขายบัตรกันวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ในเวลา 11 นาฬิกานะครับผม ตามเวลาไทยเนาะ แต่ว่าต้องไปซื้อบัตรทางช่องเวยเตียนนะครับ ก็ต้องไปนั่งดูกันต่อไปว่าช่องทางเนี้ย ซื้อบัตรกันยังไงก็โอ้ ต้องไปสู้ๆกับแฟนชาวจีนอีกไหมเนี่ย สำหรับส่วนตัวผมนั้นบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับ ลุ้นกันครับผมในวันที่ 26 นี้นะครับ เน้นย้ำก็คือประมาณช่วงวันพุธนี้แหละ อย่าลืมกดบัตรกันนะ เจอกันครับ
在清晨的旋律中，就让这一刻停留在今天。